ฟรีแลนซ์ข้อดีคือมีอิสระในการทำงาน หมายถึงอิสระในด้านของเวลา แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่คุณสามารถจัดการเวลาชีวิตตัวเองได้แบบอิสระนี่แหละ คุณเลยต้องวางแผนเวลาให้ดี และต้องทำงานเสร็จให้ทันตามที่รับปากกับลูกค้าเอาไว้ ถ้าคุณบอกว่าต้องเสร็จภายในห้าวันหรือสิบวัน คุณก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันที่คุณสัญญากับลูกค้าเอาไว้ หรือรับปากกับลูกค้าเอาไว้ ไม่รู้หรอกว่าระหว่างนั้นน่ะคุณจะวางแผนชีวิตยังไง จะทำงานวันละกี่ชั่วโมง มันเป็นเรื่องของคุณ คุณมีอิสระในการวางแผน แต่คุณต้องทำให้เสร็จ และถ้าเป็นไปได้อัปเดตงานให้ลูกค้าดูตลอดว่าไปถึงไหนแล้ว เผื่อเขามีอะไรอยากจะแก้ระหว่างทางจะได้ไม่ต้องมาแก้ที่หลังหลังจากงานเสร็จ นี่แหละคือ <laughs> ข้อเสีย โอเค คุณมีอิสระในการวางแผนชีวิตตัวเองก็จริง แต่คุณก็ต้องจัดการให้ดี ถ้าคุณทำพลาดงานหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เงินที่คุณจะไม่ได้ คุณจะเสียเครดิตในสายงานของตัวเองด้วย ซึ่งเครดิตในสายงานนี่สำคัญกว่าเงินอีกนะสำหรับผม เอาคืนมายากนะครับ เหมือนชื่อเสียงในวงการอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำพังไม่ได้ครั้งเดียว ต่อให้ก่อนหน้านี้คุณจะทำดีมาสักแค่ไหน มันแทบจะหายไปได้หมดเลย ยิ่งโดยเฉพาะสมัยเนี้ยมีสิ่งที่เรียกว่าทัวร์ลง เอ่อ หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ยากนะครับ และผมแบกเครดิตเอาไว้สองช่องทางด้วย หนึ่งคือเครดิตในสายงานฟรีแลนซ์ที่ผมทำอยู่ กับสองคือเครดิตในการทำ TikTok ของผมเนี่ยต้องแบกเอาไว้ทั้งสองทาง ถ้าทางใดทางหนึ่งพลาดขึ้นมาหรือว่าพังขึ้นมา อีกทางหนึ่งมันจะกระทบด้วยนะครับ แต่มันก็จำเป็น เพราะว่าถ้าเราไม่เอาผลงานของตัวเองออกมาให้โลกได้เห็น ก็คงไม่มีใครมาจ้างเรา ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน แต่ถ้าคนอื่นไม่เห็นผลงานคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไร ในทางกลับกันต่อให้คุณจะไม่เก่งมาก แต่อย่างน้อยคุณก็ทำผลงานออกมาเรื่อยๆ อัปเดตให้คนอื่นได้เห็นเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเห็นฝีมือคุณเอง